เปิดไมค์ยังเนี่ย โอเค เปิดไมค์ละ อืม อ่า สวัสดีนะครับทุกคน จากวันนั้นไม่ใช่ โอ๊ยเนาะ จากคลิปนั้น คลิปนี้เนี่ย มีคนคอมเมนต์ อยู่ <coughs> โอ๊ย อืม ช่วงนี้ไออ่ะ อืม นี่ ดีอยู่ นี่ดีอยู่ เขาบอกว่าดีอยู่นะ มันคือต้นร่ม อ่า ก็ว่าทำไมมันเหมือนร่ม เออ กดหัวใจให้ ของดีครับ โอเค วันนี้เราจะลองเอาต้นต้นอะไรนะ ต้นร่ม ไปขายนะว่ามัน โอ้ย ไอ้ไก่นี่มัน โอ้ย เออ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  รำคาญไก่อ่ะ อืม วันนี้เราจะลองเอาไอ้ต้นร่ม นี่ไปขายนะว่า ว่ามัน อะไรนะว่ามันจะมีราคา เท่าไหร่ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยเนาะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะโอ้ยเนาะโอ้ยอ๋ออ๋อนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตากูนี่ก็บอดแน่เฮ้ยเหมือนบอกว่าอัปเดตไดโนเสาร์มาแล้วนะเนี่ย เออเล่นกัน <laughs> โอเคยังถ่ายอยู่เนาะโอเค กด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 รัวๆโอเค หืม อ๋อนั่นเพื่อนผมเอง นี่นะโอ้ย ปิ้วปิ้ว ก็ว่ากระเด็นโอเคเดี๋ยวผมจะเอ้ยเดี๋ยวหน้าจอขาวแล้วจะหน้าจอขาว แหละ มาเราลองเอาต้นร่มนี้ไปขายกัน เอ๊ะโอ้ย เก็บ นี่ด้วยก็ต้อง เก็บโอเค นี่เราเอาต้นร่มสองต้นมาขายนะต้นนี้ เอ้ยกลางร่มมา นี่ก็ร่มเล็ก ไดโนเสาร์ โอเค เราลองเอาไปถามราคาก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปขาย เออไม่ใช่เออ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  เราลองไปถามราคาก่อนเริ่มจากต้นเล็ก ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ อ่าถามลุงนี่ราคาเท่าไหร่ เป็นล้านเลยเหรอพี่เป็นล้านเลยเอาเอา เป็นล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลยเหรอพี่ตีเออ เออลองต้นนี้ดู อันนี้แหละใหญ่มาเริ่มเทิมเลย ลุงนี้เท่าไหร่ อะ ต้นเล็กล้านแต่ต้นใหญ่แสนเดียว มันแปลกๆแล้วเนี่ย ต้นเล็กเป็นล้านเลยนะเนี่ย แต่ต้นอันใหญ่แค่แสนเดียว เฮ้ย มีคนเต้น ไอ้เน็ตเราบักหรือเปล่าเนี่ย เน็ตเราไม่ได้บักนะ เออ เดี๋ยวหน่อยเนาะทำเลย มาเดี๋ยว ผมมีอะไรจะถามทุกคนนะครับ ผมมีอะไรจะถามทุกคนนะครับ เออ ช่วยบอกผมทีว่าอีเวนต์ไดโนเสาร์นี่ มันเล่นยังไง อีเวนต์ไดโนเสาร์นี่มันเล่นยังไง ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าอีเวนต์ไดโนเสาร์นี่มันเล่นยังไงนะ คอมเมนต์เลย เออ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะ โอ้ยเนาะ บายบุย มัง